ที่นี่มีเรื่องราวมากมาย ที่นี่ มีสิ่งที่น่าสนใจ เราเชื่อว่าที่นี่ มีสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัส ที่นี่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันในช่วงเวลาที่นี่ไต้หวันกับรจรัตน์ยนต์สุวรรณพร้อมกับคุณแสงชัยกิติภูมิวงศ์มาร่วมรายการด้วยค่ะ
ครับพบกันในคราวนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการเลี้ยงหอยกาบนะครับ มีการพัฒนาใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับ ใช้จุลินทรีย์3ตัวเด็ดนะครับ บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบลดสารพิษ ช่วยย่อยเศษอาหาร กระตุ้นการเจริญเติบโตของหอย ซึ่งก็ทำให้หอยนั้นโตไวแข็งแรงคุณภาพเยี่ยม ขายได้ราคาดี สามารถสร้างรายได้หลักล้านอย่างมั่นคงเลยครับ
โอ้ฟังแล้วหูผึ่งเลยนะคะน่าสนใจมากค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหอยกาบนั้นราคาสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าชาวประมงที่เลี้ยงหอยกาบปรากฏว่ายิ่งจนลงค่ะสาเหตุเป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนสุดขั้วทำให้การเลี้ยงหอยกาบยากขึ้นเรื่อยๆอุณหภูมิสูงและฝนตกหนักก็ทำให้คุณภาพน้ำเปลี่ยนแปลงและแบคทีเรียในบ่อก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้อัตราการรอดของหอยกาบลดลงอย่างหนักเลยค่ะ
ครับ ชาวประมงเพิ่มความหนาแน่นในการเลี้ยงเพื่อชดเชยผลผลิต แต่ก็ทำให้เกิดน้ำเสีย กลายเป็นวัฏจักรที่เลวร้าย ล่าสุดนั้นก็มีข่าวดีก็คือว่ามีเกษตรกรรุ่นใหม่คือคุณหลี่ซ่างหมิงนะครับ เป็นลูกชาวประมงจากตำบลลู่กังเมืองจางฮว่า แม้จะเติบโตในครอบครัวทำประมง แต่เขากลับห่างไกลจากงานเลี้ยงสัตว์น้ำมาโดยตลอด หลังเรียนจบนั้นก็ทำงานในวงการเทคโนโลยี 10 ปี และวางแผนจะทำธุรกิจส่วนตัว กระทั่งพ่อแม่เขาป่วยจากการทำงานหนักจนกระดูกสันหลังมีปัญหา เขาก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน และประเมินว่าการทำประมงมีโอกาสพัฒนาได้ ถ้าจะเริ่มธุรกิจใหม่ ทำไมไม่เริ่มจากกิจการในครอบครัวล่ะ นะครับ
ค่ะ ก็ช่วงแรกนะคะพ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่า อาชีพในวงการเทคโนโลยีนี้มั่นคงกว่าแต่เขาก็ยืนยันที่จะตั้งใจขอเริ่มต้นจากบ่อที่สภาพที่แย่ที่สุดเลยค่ะ
ครับ ปีแรกนี่ก็แค่คุ้มทุน
ค่ะ
พอปีที่2ก็เริ่มมีผลกำไร
โอ้
ปีที่3นี่เขาก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลครบทั้ง4บ่อ ปัจจุบันก็เข้าสู่ปีที่5แล้ว หลังประสบความสำเร็จจนพ่อของเขา วางมือแล้วก็เกษียณแล้วเนี่ยก็เรียกว่าไร้กังวลเลยนะครับ ลูกชายเข้ามารับกิจการเต็มตัว จนกระทั่งมีผู้เพาะเลี้ยงหอยหลายคนเนี่ยนะครับ ก็อิจฉาในความสำเร็จของเขา ซึ่งคุณหลี่ซ่างหมิงเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการได้มาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่บ้านเนี่ยอยู่กับพ่อแม่ถือว่าเป็นความสำเร็จที่แท้จริงของเขามากกว่า
คุณหลี่ซ่างหมิงนะคะ ซึ่งเป็นมือใหม่ในวงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกลับทำงานได้โดดเด่นเหนือความคาดหมาย ด้วยเคล็ดลับจากจุลินทรีย์ 3 ชนิดนะคะ ที่ช่วยทำให้เขาสร้างรายได้อย่างมั่นคง ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลี้ยงหอยแบบดั้งเดิมนั้นต้องพึ่งพาประสบการณ์ล้วนๆเลย เช่น การดูสีของน้ำเพื่อประเมินคุณภาพน้ำ แต่คุณหลี่ซ่างหมิงนะคะ มองว่าวิธีการนี้ไม่ได้มาตรฐาน เพราะว่าแต่ละคนเห็นสีต่างกันและแปลผลไม่เหมือนกัน ทำให้วิธีการจัดการอาจจะสวนทางกันโดยสิ้นเชิงค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ลงมือศึกษาพื้นที่ทั่วไต้หวันเลย แล้วก็เข้าร่วมอบรมของสถาบันวิจัยและหน่วยงานประมง จนพบแนวทางใหม่ ซึ่งก็คือการเพาะเลี้ยงด้วยจุลินทรีย์นะครับ มีระบบการจัดการน้ำควบคุมสภาพแวดล้อมให้เสถียร ใช้จุลินทรีย์ 3 ชนิดครับ
สำหรับจุลินทรีย์ 3 ชนิดก็ได้แก่นะคะ ชนิดที่ 1 แบคทีเรียสังเคราะห์แสง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ โดยคุณหลี่ซ่างหมิงนะคะ ใช้สูตรที่พัฒนาโดยสถาบันวิจัยพัฒนาอุตสาหกรรมอาหาร โดยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้มีหน้าที่ย่อยสลายสารอินทรีย์ขนาดเล็ก ลดแอมโมเนีย และไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะซึ่งมักพุ่งสูงในช่วงที่อากาศร้อนจัดหรือว่าฝนตกหนักนะคะ ก็เลยทำให้หอยกาบรอดชีวิต นั้นก็มีน้อยลงนะคะ ก็เลยต้องมีวิธีการใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงในการช่วยค่ะ แล้วก็แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนี้ก็ยังช่วยยับยั้งแบคทีเรียวิบริโอนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อโรคสำคัญที่ทำให้หอยป่วยอีกด้วย
ครับสำหรับจุลินทรีย์ตัวที่2นะครับก็คือบาซิลัสซับทิลิสซึ่งช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ขนาดใหญ่เช่นกากถั่วเหลืองที่ใช้ในอาหารหอยซึ่งเทคนิคนี้ คุณหลี่ซ่างหมิงได้มาจากผู้ที่มีประสบการณ์คือคุณอูฉางเกิงนะครับที่แนะนำให้ใช้บาซิลัสซับทิลิสเนี่ยย่อยอาหารย่อยสารขนาดใหญ่ก่อนเพื่อให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แล้วก็จุลินทรีย์ประเภทที่3นะคะ ก็คือแลคโตบาซิลลัสนะคะ ฟังแล้วคุ้นๆเนาะ เชื้อนี้ก็
ครับ ยาคูไง นะครับ
จริงนะ มีประโยชน์ทั้งคนแล้วก็สัตว์ด้วยเนาะ
ใช่ก็เป็นแบคโตบาซิลัสที่อยู่ในยาคูที่คนเราก็กินทั่วไปแหละนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยมาใช้ในสาขาประมงนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ นักวิจัยของสถาบันการประมงสาขาเมืองจีหลงก็ทดลองพบว่าหอยเจริญเติบโตได้เร็วแข็งแรงหากมีการใช้แลคโตบาซิลัสด้วย
แล้วก็ลดระยะเวลาในการเลี้ยงได้มากด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มทุนค่ะ คุณหลี่ซ่างหมิงนะคะ เดิมทีก็เป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ ทำงานด้านไอทีค่ะ ที่ต้องใช้สมองนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้แรงงาน เขาต้องพับขากางเกง เดินเท้าเปล่า แบกถั่วเหลืองหนัก 10 กว่ากิโล ไปกวนในหม้อใหญ่ เพื่อทำอาหารให้หอยจนเหงื่อโชก ตัวเปียกไปหมดเลยค่ะ
ครับ เขากล่าวปนหัวเราะนะครับว่าชีวิตหรูหราแบบเดิมนี่ไม่มีอีกแล้ว จากเดิมอยู่ในวงการเทคโนโลยีใช้สมองกับคำสั่ง แต่ตอนนี้ลงมือทำทุกอย่างทุกขั้นตอนเอง แต่ละวันก็ต้องขนวัตถุดิบหลายร้อยกิโลกรัม เผชิญแดด เผชิญฝน เผชิญเหตุการณ์ไม่คาดคิด อย่างเช่นในช่วงหน้าหนาวนะครับ หอยนี่กินน้อยลง แล้วก็ปรากฏว่าตะไคร่น้ำก็โตเร็วผิดปกติ ก็ต้องใช้แรงในการขัดจัดออกอย่างลำบาก แล้วก็มีเหตุการณ์ระทึกที่สุดก็คือวันที่ไต้ฝุ่นพัดเข้ามานี่นะครับ ทำให้คันดินบ่อพัง เขาต้องพายเรือนำกระสอบทรายไปเสริมคันดิน ท่ามกลางพายุที่เกือบทำให้เรือคว่ำหลายรอบนะครับ
ค่ะ เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะช่วยหอยก่อนหรือว่า <laughs> ช่วยตัวเองก่อนเนาะเขาเล่าอย่างขำๆ
ครับ
แต่เต็มไปด้วยความทรงจำ อย่างไรก็ตาม แม้จะเหน็ดเหนื่อยกว่าที่เคยคิดไว้ แต่เขาก็ยืนยันว่าไม่เคยเสียใจ เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่บ้านเกิดของพ่อแม่ แต่เป็นสนามชีวิตที่เขาทุ่มแรงกายแรงใจสร้างขึ้นด้วยตัวเองทีละก้าวทีละก้าวค่ะ
เรียกว่าเขาก็เผชิญอุปสรรคหลายอย่างเลยนะครับ คุณหลี่ซ่างหมิงนี่ค่อยๆพัฒนาวิธีการจัดการบ่อเลี้ยงในแบบฉบับของตนเอง จนเกิดความมั่นใจว่าถ้าหอยกาบโตพอเปลือกเงาสวยคุณภาพดียังไงก็ขายได้ แล้วเขาก็ส่งหอยให้กับผู้รับซื้อประจำอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
ซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องช่องทางการจำหน่าย เขามีหน้าที่ในการผลิตให้ดีเท่านั้นเอง เมื่อคุณภาพดีคนซื้อก็ยินดีจะซื้อ
ในทุกปีช่วงก่อนและหลังเทศกาลเชงเม้งนะคะ ลมใต้จะพัดเข้าไต้หวัน ส่งผลทำให้ความกดอากาศในน้ำต่ำลง จนทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลงนะคะ ทำให้น้ำกลายเป็นสภาพไร้ออกซิเจน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้แบคทีเรียที่ผลิตสารพิษอันตรายเติบโตได้ดีนะคะ หลายฟาร์มจึงเลือก ที่จะรีบขายหอยในราคาถูกเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ
ครับ แต่เมื่อขายเยอะๆราคาก็ตกต่ำลงนะครับ
ใช่ค่ะปริมาณเยอะ
คุณ หลี่ซ่างหมิงเนี่ยก็ไม่หวั่นในปัญหานี้นะครับ เขาก็จัดการสภาพแวดล้อมได้อย่างดี ทำให้น้ำนั้นมีคุณภาพที่เสถียร ไม่มีปัญหาน้ำเสียหรือออกซิเจนต่ำ ดังนั้นเขาไม่รีบขาย รอให้หอยโตแล้วค่อยขาย ราคาก็จะดีกว่า ซึ่งประสบการณ์ของเขาพิสูจน์ว่าพยายามรักษาคุณภาพน้ำให้ดี ก็จะทำให้คุณภาพดีนะครับ คือคุณภาพหอยก็จะดี แล้วก็จะได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า
คุณหลี่ซ่างหมิงบอกว่าในสังคมผู้สูงอายุแบบทุกวันนี้โอกาสในการสืบทอดอาชีพสัตว์น้ำก็คือเลี้ยงสัตว์น้ำก็มีมากขึ้นนะคะ ขอแค่ขยันแล้วก็ทำอะไรที่จริงจังก็จะได้เงินล้านแน่นอนเลย
ครับ
เขาเชื่อว่าแทนที่จะเป็นลูกจ้างคนอื่น ควรหันมาเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองจะดีกว่า ถ้าทำได้ดีมีรายได้หลายแสนถึงล้านเหรียญไต้หวันก็มีแน่นอนเลยค่ะ
ครับ อย่างไรก็ตามก็มีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
การเลี้ยงหอยนี่ก็อาจจะเจอภัยธรรมชาติ หรือบางทีราคาก็จะตกต่ำ แต่ภาครัฐบาลไต้หวันนี่ก็ให้ความช่วยเหลืออยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อย่างพายุไต้ฝุ่นที่พัดเข้ามาก่อนหน้านี้เนาะก็ทำให้เกิดภัยพิบัติในเรื่องของการเกษตร ทางรัฐบาลก็ให้เงินอุดหนุนเช่นกันค่ะ
ครับ คุณหลี่ซ่างหมิงนี่นะครับ ก็คือลงมือทำเองจนประสบความสำเร็จแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้หวงวิชานะครับ เขาก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนอื่น เปิดใจที่จะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ ก็มีตัวอย่างนะครับ ก็คือมีผู้เพาะเลี้ยงรุ่นใหม่นะครับ ชื่อว่าอาเซียงเนี่ย เคยขาดทุนจนเรียกว่าถอดใจนะครับ เกือบจะเลิกอาชีพนี้ แต่มาเจอคุณหลี่ซ่างหมิงนี่เขาก็ช่วยเหลือสอนเทคนิคการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ช่วยเตือนขั้นตอนต่างๆในการเลี้ยง แล้วก็ชวนไปเรียนรู้ในคอร์สต่างๆด้วยกัน
ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ แม้คุณหลี่ซ่างหมิงนะคะ จะสามารถรับมือกับความท้าทายจากสภาพอากาศที่แปรปรวนมาก แต่ทุกวันนี้เขากลับต้องเผชิญกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ซึ่งก็คือการพัฒนาพลังงานสีเขียวที่รุกล้ำพื้นที่การเลี้ยงสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้นี่เขาก็นิยมติดตั้งโซลาร์เซลล์ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าหยูเตี้ยนก้งเซิงนะครับ ภาษาจีนก็คือเป็นการประมงที่ ใช้ผลิตไฟฟ้าร่วมกันไปด้วย แต่ปรากฏว่าการตั้งโซลาร์เซลล์นั้นก็มีผลกระทบต่อบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าของที่ดินมักเลือกจะปล่อยเช่าพื้นที่ให้กับบริษัทพลังงานแสงอาทิตย์ด้วย เพราะว่าได้ค่าเช่าที่มากกว่าค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้ผู้เลี้ยงหอยอย่างเขานี้ไม่กล้าลงทุนระยะยาวได้นะคะ
ครับคุณหลี่ซ่างหมิงก็บอกว่าแม้เจ้าของที่ดินจะขายเขาก็ซื้อไม่ไหวอยู่ดีนะครับเพราะว่า
ใช่
ราคาที่ดินนี่พุ่งสูงขึ้นนะครับเรียกว่าพื้นที่1เฮกตาร์นะครับก็คือ 6.25 ไร่นะครับ ราคาก็เป็น10ล้านเหรียญไต้หวันเลยนะครับซึ่งซื้อมาแล้วเมื่อไหร่จะคุ้มทุนนะครับกว่าจะเลี้ยงหอยได้ขนาดนี้นี่ก็เรียกว่าคงไม่มีปัญญามั้งในชาตินี้
<laughs> แล้วก็จากเดิมที่เคยเช่าที่สำหรับเลี้ยงหอยประมาณ
นะครับ
3-5 ปี ปัจจุบันกลายเป็นว่าต้องเช่าทุกครึ่งปีเลย ก็เลยทำให้เกิดความไม่มั่นคงใช่ไหมคะ ไม่กล้าลงทุนปรับปรุงระบบการเลี้ยงหอย เพราะว่าถ้าวันนี้ลงทุนไปก็อาจจะต้องย้ายไปเพาะเลี้ยงที่อื่นอีกใน 6 เดือนข้างหน้าด้วย แล้วอย่างนี้ใครจะเสี่ยงด้วยเนาะ
นั่นน่ะสิครับนี่ก็คือเป็นอุปสรรคประการหนึ่งนะครับในการที่จะขยายพื้นที่ในการเลี้ยงหอยกาบในไต้หวันนะครับก็เป็นสิ่งที่ผู้เพาะเลี้ยงนั้นก็พยายามสะท้อนปัญหาแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตนั้นจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่อย่างไรแต่ก็ต้องบอกว่าคุณหลี่ซ่างหมิงนี่ก็เป็นคนที่มีความตั้งใจดีนะครับเขาก็พยายามที่จะพัฒนาเทคนิคการเลี้ยงหอยกาบจนประสบความสำเร็จสามารถสร้างผลผลิตแล้วก็ได้คุณภาพดี
ค่ะ
มีรายได้เป็นเงินล้านต่อปีทีเดียวนะครับซึ่งคุณรจรัตน์นี่รับประทานหอยบ่อยไหมครับเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่ค่อยบ่อยนะคะ เพราะว่าที่ในท้องตลาดขายนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นหอยเป็นค่ะ <laughs> มันยัง เป็นอยู่นะคะ มันพ่นน้ำออกมา เพราะว่าหอย้กาบส่วนใหญ่นี่เวลาเขาเอาไปขายที่ตลาดเขาก็จะใส่น้ำไว้
โอ
แล้วมันยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นสงสารมันไม่กล้ากินค่ะ
เนาะคือถ้าซื้อมาปรุงเองนี่คงไม่กินใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าไปภัตตาคารนี่ก็เชื่อว่าคงได้รับประทานอยู่บ้างเหมือนกันในภัตตาคารไต้หวันในส่วนใหญ่นี้นะครับก็มักจะเอาหอยเนี่ยมาผัดก็คือผัดกับโหระพาใบโหระพานะครับก็เป็นเมนูยอดนิยมอย่างหนึ่งก็หวังว่าเราจะมีหอยได้กินกันยาวนานกันต่อไปนะครับจากการที่คุณหลี่ซ่างหมิงนี่ก็พยายามที่จะพัฒนาการเลี้ยงหอยให้ดีขึ้นเอาละครับการพูดคุยในรายการที่นี่ไต้หวันในวันนี้แสงชัยกับรจรัตน์อำลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ